ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม มุ่งจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐานทางการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้ ทักทายกัน ผูกพันธรรมชาติ เอกลักษณ์ของโรงเรียน แหล่งเรียนรู้ เคียงคู่ธรรมชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางน้ำค้าง โชยรำ ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม มีจำนวน สิบแปด คน จำนวนนักเรียนทั้งหมดมี หนึ่งร้อยสามสิบหก คน แบ่งเป็นชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน เก้าสิบ คน และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สี่สิบหก คน โรงเรียนเข้าร่วมโครงการ กิจกรรม ขับเคลื่อนโครงการต่างๆ เช่น การขับเคลื่อนน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ สิบ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา การพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การจัดการเรียนการสอนตามทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และโรงเรียนวิถีพุทธ เป็นต้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนหนองตาดพิทยาคมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกคน ดิฉันนางน้ำค้างโชยรำผู้อำนวยการโรงเรียนหนองตาดพิทยาคมขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วโรงเรียนหนองตาดพิทยาคมด้วยความยินดียิ่ง วันนี้ทางโรงเรียนจัดให้มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนผ่านระบบออนไลน์หรือการประชุมทางไกลขึ้นเนื่องจากสถานการณ์การแพร่เชื้อระบาดของไวรัสโคโรนาระลอกใหม่ สืบเนื่องจากปีที่แล้วมาถึงปีนี้จะเห็นได้ว่าด้วยเหตุผลที่สำคัญซึ่งทางโรงเรียนได้เล็งเห็น ถึงความปลอดภัยของลูกๆนักเรียนหนองตาดพิทยาคมทุกคนเป็นหลัก จึงจัดให้มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนทางไกลขึ้นเพื่อทำความเข้าใจให้กับนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนได้ทราบถึงประโยชน์และสิ่งที่นักเรียนและท่านผู้ปกครองจะได้รับ โดยผ่านความเห็นชอบคณะกรรมการโรงเรียนจากการประเมินตนเองของสถานศึกษาจากกรมอนามัย สี่สิบสี่ ข้อผ่านในระดับสีเขียวและการรายงานข้อมูลไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เพื่อขออนุมัติที่สำนักงานบริหาร การแพร่เชื้อระบาดโรคติดต่อไวรัสโคโรนาเพื่ออนุมัติในการเปิดภาคเรียนในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดประชุม คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนให้กับลูกๆนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนทั้งห้ารูปแบบ หนึ่ง รูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไซต์ สอง รูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ สาม รูปแบบการเรียนการสอนแบบ on demand สี่ รูปแบบการเรียนการสอนแบบ on air และสุดท้ายรูปแบบการเรียนการสอนแบบ on hand ซึ่งทางโรงเรียน ในช่วงเปิดภาคเรียนปีการศึกษานี้ระยะแรก จะใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ onsite และออนไลน์ on hand ควบคู่กันไปเป็นเบื้องต้น โดยจะมีการเช็คเวลาเรียนของลูกๆนักเรียนเป็นรายวิชาเหมือนกับการเรียนในห้องเรียนปกติ ดังนั้นทางโรงเรียนจึงขอกำชับ ลูกๆนักเรียนทุกคนเกี่ยวกับการติดต่อข้อมูลข่าวสารต่างๆกับทางโรงเรียนทุกช่องทาง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นช่องทางห้องไลน์ ระดับชั้น เฟซบุ๊ก โรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียน หรือคุณครูที่ปรึกษา ซึ่งเป็นช่องทางในการสื่อสารด้านการเรียนการสอนทุกระดับระดับชั้น ช่วงแรกเพื่อเป็นการประเมินสถานการณ์วันต่อวันเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคนเป็นสำคัญ ดังนั้นจึงขอชี้แจงให้ท่านผู้ปกครองนักเรียนและลูกๆนักเรียน ได้ทราบถึงรายละเอียด ที่สำคัญที่ทางโรงเรียนจะดำเนินการในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณค่าใช้จ่ายในการจัดการเรียนการสอนขั้นพื้นฐานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โดยทางรัฐจัดสรรให้มี ห้า รายการ ขออนุญาตนำเรียนคร่าวๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นการจัดการเรียนการสอนเพื่อสนับสนุน ให้กับนักเรียนซึ่งประกอบไปด้วยค่ารายหัวนักเรียนกับปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน สอง ค่าหนังสือเรียน สาม ค่าอุปกรณ์การเรียน สี่ ค่าเครื่องแบบนักเรียน ห้า และค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งการดำเนินการจ่ายให้กับท่านผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนนั้นทางโรงเรียนจะแจ้งข่าวสารประชาสัมพันธ์และเชิญท่านผู้ปกครองลูกๆนักเรียนมารับเงินเพื่อเป็นการสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้กับนักเรียนเพื่อใช้ในการเรียน ในปีการศึกษานี้ ซึ่งสามารถติดตามข่าวสารของทางโรงเรียนได้ทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก โรงเรียน และคุณครูที่ปรึกษาได้อีกครั้งหนึ่ง ก่อนกำหนดการเปิดภาคเรียนในครั้งต่อไปในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ให้รับทราบต่อไป ทางโรงเรียนขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านที่ไว้วางใจมอบบุตรหลานท่านให้มาเรียนที่โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม ทางโรงเรียนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือและได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองด้วยดีเช่นเคยเสมอมา ดิฉันในนามตัวแทนของคณะครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนหนองตาดพิทยาคม ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ขอขอบคุณค่ะ
เรียนผู้ปกครองนักเรียนที่เคารพทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคน ดิฉันนางสาวจิรวัฒน์ ระหง ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ปฏิบัติหน้าที่พิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการค่ะ บทบาทและหน้าที่ของงานวิชาการคือ การปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับสภาพชุมชน เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนดีมีคุณภาพประจำตำบลหนองตาดค่ะ ขอให้ผู้ปกครองทุกท่าน เชื่อมั่นนะคะว่า ผู้บริหารและคณะครูมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทางด้านวิชาการ มีทักษะอาชีพ โดยทางโรงเรียนได้เปิดให้นักเรียนเลือกเรียนวิชาตามความถนัด เปิดกิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ หลากหลายกิจกรรม ให้นักเรียนได้เรียนตามความสนใจ ทั้งนี้เป้าหมายสูงสุดของโรงเรียนก็คือ ให้นักเรียนสามารถนำทักษะความรู้ทางด้านวิชาการ และทักษะอาชีพ ไปต่อยอดในการศึกษาต่อระดับที่สูงขึ้น จนสำเร็จการศึกษา และสามารถประกอบอาชีพได้ตามความถนัดและความสนใจ ดังตัวอย่างศิษย์เก่าโรงเรียนหนองตาดพิทยาคม จำนวนสองคน ปัจจุบันรับราชการครูสาขาวิชาภาษาไทย อยู่ณจังหวัดสระแก้ว และจังหวัดนครราชสีมา มีศิษย์เก่าอีกหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพทำธุรกิจส่วนตัว และประกอบอาชีพอื่นๆ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ส่งบุตรหลานของท่านเข้ามาศึกษาต่อ ณ โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม ให้มาอยู่ในความดูแลของคณะครู โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ
เรียนท่านผู้ปกครองนักเรียน สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน ดิฉัน นางจิราพร กล้าแข็ง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระภาษาไทย มอบหมายงานในหน้าที่พิเศษ หัวหน้างานงบประมาณ นำโดยผู้อำนวยการน้ำค้างโชยรำ ดิฉันขอแจ้งรายละเอียดงบประมาณที่โรงเรียนได้รับจัดสรรจากสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานมีทั้งหมด ห้า รายการ หนึ่ง ค่าจัดการเรียนการสอนได้แก่เงินอุดหนุนรายหัว เงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน สอง ค่าหนังสือเรียน สาม ค่าอุปกรณ์การเรียน สี่ ค่าเครื่องแบบนักเรียน ห้า ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ โรงเรียนหนองตาดพิทยาคมขอแจ้งเพิ่มเติมเกี่ยวกับความปลอดภัยของบุตรหลานของท่าน คือการทำประกันอุบัติเหตุกลุ่ม เนื่องจากทุกวันนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด ฉะนั้นโรงเรียนจึงจำเป็นจะต้องเก็บเบี้ยประกันคนละ สองร้อยยี่สิบบาทต่อปี วงเงินในการคุ้มครอง หนึ่งแสน บาทค่ะ ท้ายนี้ดิฉันขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนที่ไว้วางใจส่งบุตรหลานมาศึกษาที่โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม และให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนด้วยดีเสมอมา ขอให้ผู้ปกครองมั่นใจกับความปลอดภัยของบุตรหลานของท่าน ด้วยความห่วงใยจากผู้บริหารคณะครูโรงเรียนหนองตาดพิทยาคม ขอบคุณค่ะ
เรียนท่านผู้ปกครองนักเรียน สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันชื่อ นางนพวรรณปักเคทัง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม ปฏิบัติการสอน กลุ่มสาระการงานอาชีพ และกิจกรรมแนะแนวนะคะ รับมอบหมายหน้าที่พิเศษคือหัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคลนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับบุคลากรในโรงเรียนค่ะ ดิฉันจึงขอแนะนำงานที่เกี่ยวข้องดังนี้นะคะ โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบล หนองตาด อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์นะคะ มีนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน มีคุณครูและบุคลากรของโรงเรียนนะคะ ยี่สิบ ท่านค่ะ นำบริหารโดยผู้อำนวยการน้ำค้างโชยรำนะคะ มีคุณครูจำนวนทั้งหมด สิบห้า ท่านนะคะ และมีนักศึกษาฝึกสอน นักศึกษาฝึกประสบการณ์นะคะ เอกสังคมศึกษานะคะ จำนวนสองคน คุณครูธุรการหนึ่งคน ครูผู้ทรงคุณค่าหนึ่งคน และนักการภารโรงอีกหนึ่งคนนะคะ โรงเรียนของเราถึงจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ แต่ก็มี คุณภาพทัดเทียมกับ โรงเรียนขนาดใหญ่ที่อยู่ในกรุงเทพหรือตามจังหวัดนะคะ เพราะคุณครูและบุคลากรของเราจบจากสถาบันการศึกษาที่มีคุณภาพทัดเทียมกับโรงเรียนขนาดใหญ่ๆค่ะ ฉะนั้นจึงขอให้ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ได้เชื่อมั่นว่า เมื่อท่านส่งลูกมาเรียนที่นี่แล้ว ลูกของท่านนะคะ จะได้รับความรู้และเป็นคนดีสมกับที่ท่านไว้วางใจค่ะ คุณครูของเรานะคะ มีจบการศึกษาระดับปริญญาโทจำนวน สี่ท่านนะคะ และ อีกที่เหลือนะคะ ก็จบระดับปริญญาตรีนะคะ และตรงตามสายเอกวิชาที่ จะสอนลูกของท่านนะคะ ฉะนั้นจึงขอให้ท่าน มีความ มั่นใจได้เลยนะคะว่าเมื่อท่านส่งลูกมาเรียนที่นี่แล้ว ลูกของท่านนะคะ จะเป็นคนที่มีความรู้และเป็นคนที่ มีคุณธรรมนะคะ สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขทีเดียวค่ะ เมื่อท่านอยู่ที่บ้าน ท่านก็ดูแลลูกของท่าน แต่เมื่อท่านส่งลูกมาที่โรงเรียน เราก็ดูแลลูกของท่านเหมือนกับ นักเรียนทุกคนนั้นเป็นลูกของคุณครูทุกคนเช่นกันค่ะ จึงขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจ ในการส่งลูกมาเรียนที่นี่นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายบรรจงละเอียด ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป สำหรับขอบข่ายหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนโดยตรงนะครับ คือ หนึ่ง งานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ได้ทำการดูแลปรับปรุงให้อาคารมีสภาพที่ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ ถูกนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนและบุคลากร อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ สภาพแวดล้อมต่างๆ เราพยายามปรับปรุงดูแลให้ มีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัยและสวยงามครับ โรงเรียนหนองตาดพิทยาคมมีอาคารเรียน อยู่สองหลังนะครับ คืออาคารแบบสองหนึ่งหกครับ สามชั้นนะครับ จำนวน สิบหก ห้อง ใช้เป็นห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และ ห้องสำนักงานครูนะครับ ส่วนอาคารอีกหลังเป็นอาคารชั้นเดียวนะครับ คืออาคารเรียนดี มีจำนวนทั้งหมด หก ห้องเรียนนะครับ ใช้เป็นห้องปฏิบัติการพิเศษทางด้านศิลปะ ด้านงานอาชีพนะครับ เป็นห้องคหกรรม นะครับ มี ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องส้วมอยู่ ด้านชั้นสองและชั้นสามของอาคารเรียนนะครับ มีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ ห้องนะครับ ใช้รองรับบริการ ครูสุภาพสตรีและนักเรียนหญิงนะครับ รวมทั้ง แขกผู้มีเกียรตินะครับ สำหรับ ห้องน้ำชายนะครับ เป็นห้องน้ำใช้ภายนอกอาคารนะครับ มีอยู่สองหลังนะครับจำนวนสิบที่นะครับ ซึ่งเราได้ ดูแลบำรุงรักษา ทำความสะอาดปรับปรุงให้อยู่ในสภาพที่ ใช้การได้อยู่ตลอดเวลานะครับ และก็ใช้ เพียงพอนะครับสำหรับ ทุกคนนะครับ สำหรับงานที่สองนะครับ งานด้าน งานสถานศึกษาปลอดภัยครับ มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบโดยตรงคือครูจำนงบุตรพันธ์นะครับ ดูแลความปลอดภัยของอาคาร น้ำไฟนะครับ ไฟฟ้า ประปารวมทั้งอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์ใช้งานทางด้านการเกษตร เครื่องมือเครื่องใช้ของพนักงานภารโรงนะครับ มีเวรประจำวันนะครับ เวรทั้งกลางวันกลางคืน มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ ตรวจสอบออนไลน์ได้ตลอดเวลานะครับ งานที่สามนะครับ เป็นงานด้านสาธารณูปโภค เรามีหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ เป็นเอกเทศแยกจากชุมชนนะครับ มีระบบประปานะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุน สร้างรวมทั้ง ใช้อุปโภคบริโภค ไม่ไม่เฉพาะทางโรงเรียนนะครับ เราได้บริการชุมชนด้วย โดยเป็นการให้บริการฟรีนะครับ เป็นน้ำดื่ม นะครับ งานที่สี่นะครับ งาน งานประชาสัมพันธ์ เรามีการสื่อสารนะครับ ประชาสัมพันธ์กิจการกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนะครับ ทั้งในรูปแบบของแผ่นพิมพ์ แผ่นพับนะครับ เอกสาร ต่างๆ รวมถึงการ ออนไลน์นะครับ ทางด้านอินเทอร์เน็ต ด้านแอปพลิเคชันต่างๆอยู่ตลอดเวลานะครับ ในส่วนของงานบริหารทั่วไปที่สรุปอย่างย่อๆในนี้ก็เพื่ออยากให้ท่านผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานมาเรียนที่หนองตาดพิทยาคมนั้นมีความเชื่อมั่นนะครับว่าทางเราจะดูแลบุตรหลานอันเป็นที่รักของท่าน อย่างเต็มประสิทธิภาพมีการส่งเสริม ให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้อย่างดีนะครับ และสุดท้ายก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์ ท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านและสวัสดีลูกศิษย์ หนองตาดพิทยาคมที่น่ารักทุกคนนะครับ ตัวผมเองมีชื่อว่านายอาคมสมญาตินะครับ ครู ชำนาญการพิเศษ และอีกตำแหน่งหนึ่งคือหัวหน้างานบริหารงานกิจการนักเรียนนะครับ ซึ่งมีขอบข่ายงานในเรื่องของการดูแล กฎระเบียบนะครับแล้วก็ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม คล้ายๆว่า ดูแลเรื่อง นักเรียนโดยตรงนะครับเพื่อไม่ให้นักเรียนนั้นได้เกิดปัญหา หรือเรียนไม่จบหรือมีอะไรที่ ผิดแปลกไปนะครับก็จะแบ่งงานหลักๆนะครับคร่าวๆก่อนดังนี้นะครับ โดยงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับก็จะเป็นการดูระเบียบวินัยการแต่งกายการขาดลามาสายนะครับ มีหัวหน้างานนะครับก็คือคุณครูจิรวัฒน์ละหงนะครับ ซึ่งจะ ประสานกันแล้วก็ช่วยกันทำงานในกลุ่ม งานกิจการนักเรียนนะครับ งานต่อไปก็คืองานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ท่านหัวหน้างานนี้ก็คือคุณครูจำนงบุตรพันธ์ก็จะพาทำกิจกรรมต่างๆกิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนากิจกรรมทางราชพิธี นะครับเป็นต้น และงานต่อไปคืองานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม หัวหน้างานก็คือคุณครู คุณครูไม้ป่าปักกาสีเนนะครับก็จะดูแลในเรื่อง ยกตัวอย่างโรงเรียนวิถีพุทธนะครับ กิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา ก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะครับนำเด็กไปร่วม ปฏิบัติ งานต่อไปนะครับงานนักศึกษาวิชาทหารนะครับงานนักศึกษาวิชาทหารหรือที่เรียกว่ารอดอ จะเป็นในส่วนของนักเรียนชั้นม.ปลายนะครับ ใครสนใจหัวหน้างานนะครับติดต่อได้ คุณครูภูริเดชแพงวงนะครับ และงานต่อไปงานประชาธิปไตยงานสภานักเรียนงาน To be number one นะครับ งานนี้ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับจะมีการเลือกตั้งในโรงเรียนมีการส่งเสริมประชาธิปไตยหัวหน้างานก็คือคุณครูเบญจวรรณเจียมสกุลนะครับ และงานต่อมาก็คืองานเกี่ยวกับการป้องกันปัญหายาเสพติดหรือโรงเรียนสีขาวนะครับก็จะมีตัวผมเองนะครับครูอาคมสมญาติเป็นหัวหน้างาน ทุกสิ่งอย่างในกลุ่มงานนี้นะครับก็จะเกิดขึ้นเพื่อ ดูแลลูกหลานของเรานะครับให้เรียนจบโดย ไม่มีปัญหาอื่นๆนะครับ ถ้ามีการติดต่อประสานกับท่านผู้ปกครองให้มาดูแลให้มาคุยเรื่อง ลูกหลาน ก็ หวังว่าจะได้รับความร่วมมือนะครับแล้วก็จะช่วยให้ ลูกๆของเรานั้นเรียนจบ อย่างมีคุณภาพนะครับ สำคัญที่สุดคือตัวนักเรียนเองนะครับ ไม่มีใครดูแลเราได้ตลอดไปนะไม่มีใครดูแลเราได้ตลอดไป สุดท้ายเราก็ต้องดูแลตัวเองนะ การศึกษาจะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันหลายๆด้านนะครับ การอยู่ในระเบียบวินัยจะฝึกหลายๆอย่างให้เรา ก็หวังว่าจะได้เห็นพวกเรานั้นเรียนจบทุกคนนะครับทำให้พ่อแม่คุณครูได้ภาคภูมิใจ ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองขอบใจนักเรียนที่มาร่วม ในกิจกรรมในวันนี้ ขอบคุณครับ